พี่โดบี้เรามีลูกโป่งเยอะมากอยู่แล้วแบ่งให้ดีซี่กับคนอื่นๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องมีลูกโป่งอยู่ที่เราร้านเดียว
อ๋อ
ลมเริ่มแรงแล้วสงสัยลูกโป่งร้านเราต้องถูกลมพัดแน่ๆ
ฉันจัดการเองถ้าฉันจับซุ้มเอาไว้ก็คงไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวก็จะผูกลูกโป่งนั่นไว้กับซุ้มด้วย เอ๊ะท้องร้องแล้วสิหิวจังเลย <laughs> อ๋ำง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 ำ
เอาละแพนดี้ถือนี่ไว้ก่อน
งำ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 
แพนดี้ลูกโป่งมันดึงซุ้มเราลอยขึ้นไปแล้ว
โอ้ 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 แบบนี้ลมพัดซุ้มเราลอยหายไปแน่
โอ้ยแพนดี้ ถือไว้
เฮ้ยดูตรงนั้นสิ อย่าเข้ามาไปทางอื่นนะ จะชนแล้ว
ออกไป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 
ปูปู
ปู
ปูปู
ฉันมาเพื่อช่วยทุกคนจัดร้านไงล่ะ <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถึงเวลาของ
ฐานลับปูปู
สีตัวถังพร้อม
ใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน
โกบัสปูปูเปลี่ยนร่างได้
ซุ้มประตูจะร่วงลงมาแล้วมันอาจจะไปโดนคนอื่นต้องรีบเอามันลงมาทันทีการกู้ภัยบนฟ้าเราจะต้องใช้ เครื่องบิน ปูปูเปลี่ยนร่าง นักบินปูปูไปเลย นางนวลน้ ยระวังหิน
ปูปูลูกเต่าทะเลของเราโดนนกนางนวลโฉบไปแล้ว
มันบินหนีไปทางโน้นแล้วล่ะ
เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ อ๋อ หาเจอแล้ว จีซี่ชี่ชี่ไม่ต้องห่วง กัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน
กัปตันปูปูสู้ๆนะ
นกนางนวลน้อยโปรดส่งคืนลูกเต่าทะเลให้เราด้วยปูนปูน อะ นางนวลน้อย หยุดเดี๋ยวนี้ รอฉันด้วยสิ ขอโทษด้วยนะนางนวลน้อย เริ่มล็อกเป้าหมาย มือช่วยเหลือของกัปตันปูนปูน อะ นางนวลน้อยพลิ้วไหวจังเลยอีกทีมือหนีบมือหนีบมือหนีบ มือหนีบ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  เฮ้ย ตึงทำไมจะรู้สึกเวียนหัวขนาดนี้ปูนปูน
กัปตันปูปู
กัปตันปูปูสู้ๆนะ
สู้ๆนะ ต้องรบกวนนายแล้วนายช่วยลูกเต่าทะเลให้ได้นะ
ต้องรบกวนนายแล้ว นายช่วยลูกเต่าทะเลให้ได้นะ
นางนวลน้อยคราวนี้เธอหนีไม่รอดแน่แน่ แย่แล้วหินผาเคลื่อนตัวใกล้จะตกไปแล้ว นางนวลน้อยระวังหิน รับได้แล้วปูนปูน เอ๊ะ นั่น ลูกนางนวล เอ๊ะหรือว่า
ว้าว ปูนายพาลูกเต่าน้อยกลับมาแล้วเหรอ รักที่สุดเลย ขอบคุณนะปูปู
ฮ่าฮ่าความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้อง
ระวังนะ
นักบินปูปูช่วยเหลือสำเร็จปูนปูน ปูปูสู้นะ ฮะ ฮะ เฮ้ย ฮ่าฮ่าเกือบได้แล้ว ฮะ เอ๋ อ๋อพวกนี้กินไม่ได้นะบอลลี่ อย่านะ บอลลี่มันกินไม่ได้นะ แย่แล้วทีนี้ เอ๊ะ นี่ บอลลี่อย่ากินลูกโป่งสิ เอ๊ะ
หืมฮะ
ฮะแย่แล้ว ใช้เครื่องมือการวิเคราะห์ แย่แล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปซุ้มคงร่วงใส่เด็กๆแน่ นักบินปูปูเดินหน้าเต็มกำลังว้า หาย ด้วยความเร็วขนาดนี้เราคงไปคว้าทั้งบอลลี่กับซุ้มไว้ไม่ได้แน่ๆฮะรู้แล้วตะขอเครื่องบิน
ระวังนะ
นักบินปูปูช่วยเหลือสำเร็จปูนปูน
นักบินปูปูเมื่อกี้เท่สุดๆเลยสุดยอดที่สุดคว้าซุ้มเอาไว้ได้พอดีเลย
เฮ้ความปลอดภัยของทุกคนคือหน้าที่ของฉันปูนปูน
อ๋อ โห แต่ร้านของพวกเรา สงสัยพวกเราต้องตกแต่งร้านใหม่อีกรอบ
ฮะ คิดออกแล้ว เฮ้ เอาลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่าไปแบ่งกันสิมีอะไรดีเราก็ต้องแบ่งปันให้คนอื่นๆไม่งั้นร้านพวกเราได้ลอยไปอีกแน่เลย
มาดูแล้ว พวกเราเริ่มเปิดร้านกันดีกว่านะ อยากเห็นแล้วว่ามีอะไรมาขายบ้าง
เย้
เจ้ากวางน้อย ดูซินี่คืออะไร ฮะ
โอ้ยแย่แล้วกวางน้อยจนมุมแล้ว
คุณครูแซนดี้คะ ครูรีบหาวิธีช่วยมันหน่อยนะคะ
ตอนนี้มีแค่ปูปูที่ช่วยมันได้จ้ะ แต่ว่าพอปูปูเข้าใกล้มัน มันก็ดันวิ่งเตลิดไป
ปูปูไม่เห็นจะน่ากลัวเลยสักนิด กวางน้อยขี้ขลาดชะมัดเลย
ถ้ามีสะพานก็คงดีสินะ ทีนี้กวางน้อยก็เดินข้ามมาได้แล้ว
สะพานเหรอ รู้แล้วโดบี้ฉลาดล้ำจริงๆ เริ่มการสแกนเรดาร์ ขอเพียงค้นหาแผ่นน้ำแข็งที่หนาที่สุดให้เจอ แล้วเชื่อมต่อกัน เราก็สร้างสะพานน้ำแข็งให้กวางน้อยเดินข้ามมาได้แล้วล่ะ หาเจอแล้ว ขั้นต่อไปใช้ตะขอกระเทาะแผ่นน้ำแข็งที่บางให้แตก
เอ๊ะปูปู่ทำอะไรของเขาอะ
<laughs> ปูปู่คงคิดวิธีออกแล้วล่ะจ้ะ
รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครอง
สำเร็จแล้ว พอต่อแบบนี้กวางซีกาน้อยก็ไม่กระโดดไปแผ่นน้ำแข็งแผ่นอื่นแล้วล่ะ
ปูปูเก่ง
แบบนี้กวางน้อยก็พ้นจากทะเลสาบแล้ว
เอ๊ะแต่ว่าเพราะอะไรกวางน้อยไม่เดินมาล่ะ
กวางน้อยไม่กล้าเดินมางั้นต้องหาทางดึงดูดให้มันเข้ามาแล้วล่ะ
งั้นเราใช้อาหารมาล่อให้มันเดินข้ามมากินดีไหมฮะ
ตอนนี้เป็นฤดูหนาว ทุกคนสามารถหาผลไม้สุก เมล็ดพันธุ์หรือไม่ก็พืชมอสกับพวกไลเคน ของพวกนี้ต่างเป็นที่ชื่นชอบของกวางซีกา
รับทราบ หาเจอแล้ว
อ๋อเราก็หาเจอแล้ว
1 2 3โอ้ยเจ็บจัง โอ้ย
สู้ๆปูปู
สบายมากเป็นหน้าที่ผมเอง เจ้ากวางน้อย ดูซินี่คืออะไร ฮะ
เสร็จแล้ว
ยอดเยี่ยม ย
อุ๊ย กวางน้อยอย่าหนี กวางน้อยอย่าเพิ่งไปเรายังไม่เล่นกันเลยนะ
ไม่ได้จ้ะกวางซีกาเป็นสัตว์ป่านะจ๊ะเราทำได้แค่สังเกตห่างๆจ้ะจะรบกวนการใช้ชีวิตของพวกมันไม่ได้นะ
ตามนั้นฮะ
แจ๋วมากค่ะกวางน้อยปลอดภัยแล้ว
ขอบคุณนะปู
เฮ้รอยยิ้มของทุกคนมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน